ถ้าฝนไม่เติมมาไม่เกิน2 วัน เอาไปเป็น10แล้ว
อืมทยอยมาเอากันแต่เช้าแล้วเหรอครับ
ครับก็เห็น รถอย่างนี้เนี่ยวันนั้นน่ะ
ไม่ให้วิ่งนี่ครับเนี่ยตรงเนี้ย
เห็นอยู่
ครับให้อ้อมไปอีกทางหนึ่งอะ ทะลุไปออกสายเอเชียป่ะครับเนี่ย
โอ้สายเอเชียสาย333เนี่ย
ครับเป็นถนนเส้นใหญ่
ใช่ครับ
มาจากไหนครับเนี่ย
หล่นที่น้ำเนี่ยเด็กเก็บมาครับเนี่ย
อ๋อน้ำมันท่วมเหรอฮะ
ครับผม
2 วันหรือ3 วันแล้วครับเนี่ยตรงเนี้ย
3-4 วันได้
อ๋อครับน้ำมันท่วมลึกนะ
ครับ
ครับ แล้ว ป้ายทะเบียนนี่ก็ลอยตามมา
ก็เวลารถวิ่งมามันก็ขยับขยับขยับมันก็ลอยแล้วก็เด็กมันก็เดินมา
อืมครับแล้วตั้งแต่เช้ามานี่มีคนมารับไป
เป็น10ป้ายแล้วครับเนี่ย
โอ้เป็น10ป้ายแล้วล่ะครับอืม
งอแงหุ่นพี่ก็หล่อเจ้าก็งามแท้ ใครเห็นต้องแล
กับน้ำที่ท่วมนะครับลุง
น้ำ
อืมครับแล้วลุงเก็บมา
เก็บก็
อืม
มาแขวนเนี่ยใครเอาไปเมื่อวานนี่ก็
เออ
ไปประมูลประเมินก็ได้เมื่อวานเนี่ย
ครับอ๋อใครจะมาเอาก็
หยิบไปเลย
ครับอ๋อ <laughs> มากับที่น้ำท่วมเนาะ
ครับครับ
อืม ป้ายประมูลก็มี
ไปประมูลก็มีเลขเมื่อวานนี้สวยด้วย
อืม
567
อืมครับ
รุ่นก้อนนี่ก็ได้
ตั้งแต่เช้านี่มีคนมาเอาเยอะไหมยังลุง
ไม่มาเพราะว่าน้ำมันท่วมเยอะ
ครับ